ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการ smoke รมควันหมู เดี๋ยววันนี้เราจะรมควันหมู ใช้เป็นส่วนสันคอนะครับ ผมจะพยายามทำให้มันเหมือนหมูแดดเดียวนะตอนนี้ แต่ว่าสันคอที่เราได้มามันไม่สวย เราก็ต้อง จัดการทำให้มันเป็นเส้น อันนี้ผมก็จะหั่นให้มันเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน ถัง smoke วันนี้เราได้ทำการไปขอเศษขี้เลื่อยไม้สักมาครับ จากโรงเลื่อยแถวๆบ้าน โอเคเดี๋ยวนี้ผมก็จะพยายามตัดให้มันเป็นเส้นสวยๆหน่อย โอเค เห็นไหมครับ เส้นเก็บไว้ พยายามจะทำให้มันคล้ายๆหมูแดดเดียวอะแต่ว่าเราจะไม่ตากแดด เราจะทำการถนอมอาหารโดยการ smoke เพื่อที่ มันจะเก็บได้นานขึ้นแล้วก็ ตัวเนื้อหมูมีความหอมของควัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เศษ ขี้เลื่อยนี่ตรงนี้ เราจะ smoke แบบวิธีบ้านๆเลยครับ เป็นเศษขี้เลื่อยไม้สัก โอเค จัดการหมูต่อ พอเราหั่นหมูตรงนี้เสร็จนะครับ เป็นเส้นได้สวยงามแล้ว เราก็มันไปหมัก หมักเสร็จ ใช้เวลาอีกสัก1 ชั่วโมงให้มันเข้าไปในเนื้อ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอน smoke ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการหมักนะครับ ผมจะใส่ตัวนี้ อายิโนะโมโตะอายิโนะโกโงะใส่นิดหน่อยนะครับ น้ำตาลทรายแดง ผมใส่อย่างละหนึ่ง อันนี้ช้อนเลย ช้อนชานะ teaspoon แล้วก็ผงปรุงรสครับ
ช้อนชา
ซีอิ๊วฝา
เขียว
เขียว เราคน ตัวเนี้ยอยากให้มันได้ texture ของการรมควัน สีเนื้อหมูเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปตามสีไม้ที่เราเอามาลมครับ วันนี้เราเลือกใช้เศษไม้สัก เพราะว่ามันหาง่าย สมัยก่อนตอนผมทำเบคอนทำอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นพวก ไม้เมเปิลไม้แอปเปิลไม้อะไรมันก็จะให้กลิ่นที่แตกต่างกันออกไป คือถ้าบ้านเราฝั่งคนไทยนะเขาก็จะ ทำเป็น หมูแดดเดียว เก็บเอาไว้ มันก็เก็บเอาไว้ได้นานนะ แต่ถ้าสมมติรมควันก็ ทางของฝั่ง ต่างประชาติ <laughs> มันก็เป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่ง ก็จะเก็บได้นานขึ้น โอเคครับ หลังจากเราหมักปุ๊บ เก็บพักไว้ในตู้เย็นประมาณ1 ชั่วโมง ให้พวกที่เราใส่ไปเมื่อกี้ผมจะไม่หมักให้มันเค็ม ไม่หมักให้มันหวานโดด ตอนนี้เดี๋ยวเรา พักเอาไว้ในตู้เย็นมัดถุง เอาไว้ แช่ตู้เย็นเอาไว้1 ชั่วโมง สูตรนี้ผมจะไม่ใส่เกลือในไตบางคนเนี่ยเขาจะใส่เกลือในไตใส่อะไรเข้าไป แต่ผมไม่ใส่ เพราะว่าไม่รู้อะไม่อยากเอาสารเคมีใส่ มาแช่ไว้ในตู้เย็นอีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ นี่ก็คือถังสำหรับรมควัน นี่ผมดัดแปลง DIY มาจาก หม้อก๋วยเตี๋ยวเก่า ซึ่ง มันถูกเจาะถูกอะไรไปหมดแล้ว ความจริงไอ้2รูนี้ไม่เกี่ยวนะ2รูนี้ ผมจะปิดเอาไว้เวลาตอนที่เรา smoke แล้วปล่อยรูข้างนึงนี่ ดูรูนะฮะควันออกแค่ประมาณตรงนี้ เราจะให้ควันมันเก็บอยู่ ในถังนี้ให้ได้เยอะที่สุด แต่ถ้าสมมุติว่าควันมันก็จะมาพร้อมกับความร้อนนะ ก็ในถังผมจะทำตัวนี้เป็นราวสแตนเลสสตีลนะครับ เอาไปให้ช่างเขาเชื่อม เพื่อห้อยสิ่งที่เราต้องการจะ smoke สามารถห้อยเบคอนได้ ห้อยไส้กรอกได้ ห้อยหมูห้อยอะไรได้ ตัวนี้ก้นถัง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายวิธีการใช้งานมันต่อ ถ้าสังเกตก้นถังผมจะเจาะรูตรงนี้เอาไว้ ระบายพวกน้ำหมูหรือว่าน้ำอะไรที่มันหยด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 ตกลงมาแล้วมันก็จะได้เป็นท่อระบายน้ำเอาง่ายๆอย่างเงี้ย หม้อ smoke ต้องมีฝานะครับ ปกติถ้าสมมุติที่เราเห็นเขาก็จะเจาะท่อ ใส่ขึ้นมาตรงนี้ เพื่อที่ระบายควันออกไปแต่ว่า หม้อนี้มันมีท่อตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจาะฝา เราก็สามารถเปิดเช็คได้มันโอเคแล้วยังนู่นนี่นั่น ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการก่อไฟ ก่อยังไงวันนี้เราจะก่อแบบพื้นๆก่อจาก ก่อง่ายๆเอาอิฐ3อันนะ มาวางก่อยกขึ้นแล้วก็ก่อไฟ เดี๋ยวจะมาอธิบายต่อเรื่องการใช้ไฟในการ smoke ทำรมควันเนี่ยเราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากมาย เราต้องควบคุมมันด้วยเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับ โอเควันนี้เรามีลูกเสือเนตรนารี ลูกเสือเนตรนารีรุ่นใหญ่มาช่วยดังไฟนะครับ ช่วยก่อไฟ เพื่อที่ นี่เดี๋ยวผมให้ดู ไม้ที่เราจะ smoke นะครับ อันนี้ไปขอมาจากไหนนะพี่ โรงเลื่อยเป็นโรงไม้เป็นไม้สักนะครับ โอโลมาเต็มถุงเลย ความจริงเศษไม้เนี่ยเราถ้าบ้านเราหาง่ายก็ไม้สัก หรือว่าถ้าไม่งั้นก็เป็นไม้เมเปิลเป็นไม้อะไรที่เขาขายกันก็จะแพงหน่อยถ้า smoke ฝรั่งเนาะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมา smoke แบบบ้านๆทำกันได้ ผ่าน หม้อก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนหลังจากไฟติดแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่านานแค่ไหน ขี้เลื่อยนะครับ เราเอาน้ำ เอามาใส่น้ำให้มันชุ่ม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเวลาเราสโมกเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่มีความชื้นเลย มันก็จะไหม้เร็วเกินไปแล้วไฟมันก็จะลุกแล้วหมูเรามันก็จะสุก คือมัน ต้องควบคุมไฟครับ ไม่ให้ไฟมันแรงเกินไปหรือว่าอ่อนเกินไปให้ควันมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เอาแบบย่างนะไม่เอานะ แช่ไว้ก่อน เอาละเว้ยควันมาแล้วติดสิพี่ระดับลูกเสือสำรองอ่ะเอ้ยลูกเสือเนตรนารี <laughs> วันนี้ได้สโมกแน่นอนครับ นี่นะครับ ไฟมันแรงไปอันเนี้ย ต้อง <laughs> ไฟมันแรงไปความจริงมันต้องมีขี้เถ้านะแต่ว่าผมไม่มีขี้เถ้า ถ้าสมมุติว่าไฟมันแรงไปมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเพื่อนๆมันจะไหม้ ขี้เลื่อยเราอะที่มันอยู่ในหม้อมันจะไหม้ พอมันไหม้ปุ๊บมันก็จะลุกเป็นไฟแล้วหมูเรามันก็จะไม่สโมกมันก็จะไหม้ไปเลย
หมูย่าง
มันจะกลายเป็นหมูย่างใช่ไหม ไม่ได้เราต้องการแค่ควันเดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอไฟดับปุ๊บเราก็จะ ยก เนี่ย ถังสโมกของเราตอนนี้ผมอุดรูไว้แล้วนะเพื่อนๆก็จะสงสัยทำไมถึงใช้พลาสติกอุด เพราะว่าในถังเนี่ยมันจะไม่มีความร้อนมันจะมีแค่ควัน กับความร้อนนิดหน่อยที่ burn ไอ้อะไรนะ burn ขี้เลื่อยเราขี้เลื่อยไม้สัก ก็เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวไฟมันได้พอดีแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับถ้ายกลงมาวางแล้วมันจะเป็นยังไงโอเคครับเราขี้เลื่อยที่เราผสมชุบน้ำเอาไว้เมื่อกี้นะบีบน้ำออกเสร็จแล้ว นี่มันชื้นเกินไป เอาวางไปที่ก้นหม้อได้เลย โอ้
อุ้ย
ร้อนร้อน ความจริงมันร้อนเกินไปนะเนี่ย
อุ้ย ตกใจ
โอเคครับแล้วก็วางลงไป เรื่อยเราสามารถเติมได้เรื่อยๆนะ เราสังเกต วางลงไป เรานำหมูที่หมักเมื่อกี้นะครับ เอามาแขวนไว้ มันลั่น หามุมแขวนมันดีๆ ซูมเข้ามาใกล้ๆได้ไหม อยากให้ดูควันตอนนี้ควันกำลังเริ่มออกแล้วนะ ถ้าหมูมันตกลงไปมันจะกลายเป็นยังไงครับ
หมูย่าง
มันก็จะกินไม่ได้เลยนะเพราะว่ามัน ไปผสมกับขี้เลื่อยเรียบร้อย
ล้างดิ
เฮ้ย
อุ้ย
ตกใจเลยบ่อยจังวะ แขวนได้หมดเลยนะ ก็จะเห็นละ เริ่มมีควันขึ้นมา เดี๋ยวเราควบคุมไฟจากข้างล่างเอาครับ
ซูมดูควัน
อันนี้ผมสโมกแบบบ้านๆเลยนะ สันคอก็แพงจัด นะครับ หมดเนี่ยได้ หมดนี้กี่บาทนะ
ถ่านเตายังดีอุ้ย นะเห็นไหม
เรามาลุ้นกันครับเพื่อนๆว่ามันจะได้กินหรือว่ามันจะคว่ำหมด <laughs> ตากล้องว่าไง มันจะคว่ำหมดไหม
น่าจะไม่รอด
โอกาสคว่ำมีสูง ฟังทับๆกันได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยว โอเค หลังจากนี้ ทำการปิดฝา เดี๋ยวเราจะมาเช็คเป็นระยะระยะขอ หันมาดูฝั่งนี้หน่อย ตรงฝั่งนี้เราจี ให้ควัน มันออก เพื่อที่เราจะเช็คว่าโอเคมันเริ่มต้นการสโมกแล้วนะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีครับ มัน สีเปลี่ยนหรือยังอะไรหรือยัง ระหว่างนี้สิ่งที่เราต้องเตรียม เอาขี้เลื่อยแช่น้ำก่อน เพื่อที่ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่พอเราก็จะได้เติมขี้เลื่อยลงไป เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเดี๋ยวนี้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้เวลาผ่านมา 20 นาทีแล้วครับ เรามาเช็คตรงนี้นะครับควันมีออก เรื่อยๆ ถือว่าโอเคครับผมเปิดหม้อให้ดู ควันมาครับ ตอนนี้หมูสีเปลี่ยนแล้วนะครับ เราก็จะทำการเขี่ยตัวข้างล่างๆเขี่ยตัว ขี้เลื่อยของเราข้างล่างนะครับให้มันเบิร์นได้ทั่วๆกัน หมูสีสวยเลยครับ
1 minute 37 seconds later.
โอเคครับครบเวลานะครับ40 นาที
อ
สวยงาม
ื ม มาดูหน่อย
นี่ครับ โดยปกติแล้วการรมควันเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยให้ หมูของเราสุก มันจะสร้างแค่กลิ่นกับสี โดยที่ ไม้แต่ละแบบเนี่ยก็จะให้สีและกลิ่นที่มันแตกต่างกันออกไปนี่ผมใช้ขี้เลื่อยไม้สัก มันจะไม่ทำให้หมูเราสุกแต่เนื่องจากว่าเนี่ยหมูเราอ่ะมันเส้นเล็ก มันก็เลยเกือบสุก แต่เรา วิธีเอาไปใช้ก็คือเอาไปทำอาหารต่อนะครับ ก็เหมือนเบคอนเหมือนอะไรอย่างเงี้ยตัวมันเองมันยังไม่สุกนะมันต้องเอาไปทอดต่อ แต่เนี่ยพอเรารมควันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะทำให้เรา เป็น ควันเป็นวิธีถนอมอาหารอีกหนึ่งรูปแบบครับ ดูนะอันนี้เดี๋ยวเราก็ไปชุบแป้งแล้วทอดต่อเหมือนหมูแดดเดียวได้ทันทีเลย
คลุกแป้ง
คลุกแป้งนะ
ถ้าเฉยๆก็อร่อยโอ้ย
โอ้โห ตกแล้ว ตกไปหนึ่งชิ้น
อื้อหือ
นี่ก็คือหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสโมกเสร็จแล้ว เราก็ไปปรุงอาหารต่อจากนี้ เอาไปทำหมูแดดเดียวเอาไปทำข้าวผัด เอาไปทำอะไรมันก็จะ คล้ายๆกับเบคอนเลย นี่ ดูใกล้ๆไม่แน่ใจโฟกัสไหม ก็ การสโมกเนี่ยมันจะสร้างแค่กลิ่นกับสีมันจะไม่ได้ช่วยให้รสชาติดีขึ้น รสชาติอยู่ที่ตอนเราหมักตอนแรกนะครับอยากให้รสมันไปทางไหนก็ ไปหมักเอาตอนนั้น แล้วก็สโมก กลิ่นกับสีอย่างเดียวนะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปคลุกแป้งแล้วก็ไปทอดอีกที เพื่อให้ เนื้อหมูรมควันสุกนะครับ จะทานกับอะไรก็แล้วแต่เป็นกับแกล้มกับข้าวได้หมดนะครับหอมควันมาก ยังไงคลิปนี้ลากันก่อนละครับเดี๋ยว จะเอาจับอะไรมารมควันอีกรอติดตามชมคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ